สวัสดีค่ะ ฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนกันที่จังหวัดลำปางค่ะ ก็วันนี้เรามาที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ เห็นจากวิวอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ ก็คือเรามาที่วัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเนินสูง ใช้คำว่าเนิน เนินหรือภูเขาอะค่ะ สูงขึ้นมา ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เจอนะคะ วัดที่ เอ่อ ตั้งอยู่บนที่เนินสูงๆ ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะ เอ่อ จะเห็นสัญลักษณ์ของรถม้านะคะ เราจะเห็นสัญลักษณ์รถม้าที่ตัวที่วัดพระธาตุลำปางหลวงกับในตัวอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามากันแล้วค่ะ เรามากันที่หาที่จอดรถ ซึ่งที่จอดรถของทางวัดนะคะ มีเยอะเลยค่ะ หลายจุดเลยนะคะ ก็ทางฝนซ่าวนหาที่จอดรถอยู่ค่ะ จริงๆมีที่ว่างเยอะค่ะ แต่เพียงแต่ว่าอยากจะวนหาที่จอดที่เดินใกล้ที่สุดนะคะ เนื่องจากว่าเรา เอ่อ ต้องเดินขึ้นบันไดพญานาคขึ้นไป ก็เลยอยากจะหาจุดที่เห็นพระธาตุอย่างเด่นชัด แล้วก็ได้เดินขึ้นบันไดพญานาคด้วยค่ะ หน้าบริเวณวัดนะคะ จะมีจุดขายของเยอะแยะเลยค่ะ ก็อย่างเช่นพวกชามเซรามิก ถ้วยเซรามิกก็มีนะคะ หาซื้อที่นี่ได้เนี่ยค่ะ วัดพระธาตุลำปางหลวงทางฝนซ่ามาประมาณ สองสาม ครั้งค่ะ ในแต่ละครั้งที่ที่มาก็ประทับใจ เนื่องจากว่าเป็นวัดที่สวยแล้วก็สงบค่ะ ยังคงความเป็นวัฒนธรรมเดิมๆอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งหาน้อยมากค่ะ เพราะปัจจุบันวัดที่ไปมาก็ส่วนใหญ่จะมีการบูรณะนู่นนี่นั่นนะคะ แต่วัดเนี้ยก็บูรณะแต่ว่าก็เป็นแนวเดิมๆ ซึ่งแนวแนวแบบเนี้ยสวยมากเลยค่ะ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงบันไดขึ้นไปค่ะ จะเป็นวัดโบราณนะคะ มีมาแต่โบราณแล้วค่ะ แล้วก็ทางวัด มีเจดีย์ ซึ่งเจดีย์เนี้ยมีอิทธิพลต่อการสร้างพระธาตุทางโซนภาคเหนือนะคะ ก่อนอื่นทางฝนซ่าอาจจะไม่ไม่ได้พูดประวัติของวัดพระธาตุลำปางหลวงอย่าง อย่างรายละเอียดลงรายละเอียดเนื่องจากว่าวัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นวัดประจำ ของจังหวัดลำปางค่ะ อาจจะมี เอ่อคลิป ของคนอื่นหรือเจ้าอื่นที่ลงข้อมูลเอาไว้นะคะ อันนี้ค่ะ ให้สังเกตนะคะ ตรงบันไดทางขึ้นวัดนะคะ จะมีพญาบันไดพญานาค ซึ่งลายเป็นลายปูนปั้นโบราณ มีสิงห์ด้วยนะคะ แนวแบบนี้ค่ะสวยค่ะ ดิบๆแบบนี้สวย ซึ่งอาจจะแตกต่างกับ เอ่อ พญานาคทางโซนภาคอีสานนะคะ แตกต่างกันไป แนวนี้ฝนซ่าว่าเนี่ยแหละค่ะ ชอบสวยมากค่ะ อันนี้เป็น ปลานะคะ แม้แต่ปลายังมีลวดลายงดงามมากเลยค่ะ จิตรกรรม ผู้สร้างสรรค์ คนสมัยก่อนนี่เขา เขามีฝีมือกันมากเลยนะคะ ซึ่งบันไดพญานาคเนี่ย ถ้าว่าใครเขาดูคลิปของฝนซ่าจะเห็นว่าที่จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ ที่ ฝนซ่า ของวัด เอ่อ ผาลาด บันไดลักษณะคล้ายๆกันเลย แนวดิบปูนดิบเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ จะผ่านซุ้มประตูค่ะ เขาเรียกว่าซุ้มประตูโขง ประตูโขงค่ะ เป็นฝีมือของช่างหลวงโบราณนะคะ ก่อด้วยอิฐถือปูนขึ้นมาทำเป็นซุ้ม สวยมากเลยค่ะ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ถือว่าเป็นวัดต้นแบบค่ะในการวางผัง แนวตาม เอ่อ คติโบ เอ่อ หลักจักรวาลค่ะ โดยมีองค์พระธาตุลำปางหลวงเป็น เป็นเซ็นเตอร์ศูนย์กลาง ก็สวยงามมากค่ะ เมื่อเดินเข้าไปนะคะ เราจะผ่าน เอ่อ ทรายค่ะ ซึ่งทรายเนี่ยค่ะ ล้อมรอบบริเวณ วัดเลยค่ะ ลงบริเวณ เอ่อ วิหารหลวง ซึ่ง เปรียบเสมือนค่ะว่า น้อยมากนะคะ ที่วัดที่จะมีทรายล้อมวัด ซึ่งฝนซ่าไปอะ ฝนฟ้าเคยเจอที่เชียงใหม่ค่ะ ก็เจอวัดหนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวไว้วันไหนจะทำคลิปให้ดูนะคะ วัดพระธาตุลำปางหลวงมีทรายล้อมวัด เปรียบเสมือนเป็นมหานทีสีสันดร เป็นไงคะ เหมือน จริงๆแล้วเนี่ย แนวการสร้าง ของแต่ละที่นี่มีที่มาที่ไปที่หลากหลายเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปเอาดอกไม้มาไหว้ พระกันนะคะ เอ่อ ในองค์วิหารหลวงนะคะ เป็นวิหารไม้ค่ะ โล่ง แบบล้านนานะคะ โล่ง แล้วก็ อืม แบบนี้ก็ดีนะคะ เวลาผู้คนมาทำบุญหรืออะไรเงี้ย ก็จะได้เห็นกันทั่วหน้าเลย เป็นแบบไม้ทรงเก่าโบราณนะคะ สวยมาก แล้วก็มีภาพเขียนโบราณอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะคะ จะให้สังเกตว่า บริเวณวัดพระธาตุลำปางหลวง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่ท่านเหล่านี้ได้มีโอกาสมาทำบุญกันวันนี้
คอยดูแลคุ้มครอง
มาสร้างดีฝากความดีเอาไว้นะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของทางวัดไว้ทุกจุดเลยนะคะ
ว่าครั้งหนึ่งนั้นเรามีโอกาสได้ไปถวายผ้าป่าลอยฟ้ากับองค์พระธาตุลำปางหลวง
นี่ค่ะ
ถ้าท่านใดมีจิตนาที่จะร่วมทำบุญก็ขอเชิญนะครับ
สวยงามมาก การที่เป็น การที่วิหาร
ผ้าป่าลอยฟ้าเราจะถวายขวามือ
วิหารหลวงค่ะเป็นแบบ แบบ เอ่อ
ถ้ากราบพระธาตุนี้จะปรากฏที่บนผ้าป่า
ไม้โล่งอย่างเงี้ยดีมากนะคะ เพราะว่ามันโปร่ง มันโล่งดี
ไปที่วิหารพระแก้วไปกราบขอพร
นี่ค่ะที่ฝนซ่าบอกว่าต้องเดิน
จากองค์พระเจ้าแก้วมรกตตอนเต้า
เดินตามเอ่อ เดินทราย
เพื่อความเป็นมงคลนะครับ
เนี่ย เป็นทรายหมดรอบบริเวณวิหารหลวงเลยค่ะ
ก็ขอเชิญนะครับ
เปรียบดังมหา มหานทีสีสันดรนะคะ ก็ฝนซ่าเดินไปที่ตรงเจดีย์ค่ะ ช่วงเวลาที่ฝนซ่าไปเป็นช่วงปลายสิง เอ่อ ปลายเมษาค่ะ ก็ยังเห็นพระเจดีย์ทราย แล้วก็มีการ
ก็เดี๋ยวเราก็ทำไง
ส่งน้ำพระเจดีย์
เดี๋ยวเราก็ทำ
องค์พระธาตุเจดีย์ด้วยนะคะ โอ้ คือดีใจมากเลยมาแต่ละช่วง ทางวัดก็จะมีกิจกรรม หลากหลาย เพราะฝนซ่ามาช่วงปลายเมษาก็ได้ ส่งน้ำพระธาตุด้วย องค์พระธาตุ เอ่อ องค์พระธาตุนะคะ เป็นเจดีย์แนว ล้านนาผสม เจดีย์ทรงลังกาค่ะ ก่ออิฐถือปูนอีกแล้วนะคะ ก็ เสร็จจากส่ง ส่งน้ำเจดีย์ฝนซ่าเดินเข้ามาตรงวิหารนะคะ วิหารพระพุทธค่ะ ซึ่งวิหารพระพุทธนะคะ เป็นเหมือน เหมือน เหมือนโบสถ์ โบสถ์มหาอุด คือไม่มีทาง ไม่มีทางออก มีแต่ทางเข้าทางเดียว แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยแทบจะไม่เห็น แต่ เวลาโดน โดนกล้องหรืออะไรแสงสวยมาก แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จะมีเงาด้วยนะคะ เงาขององค์พระธาตุเนี่ยค่ะ สวยมาก เห็นไหมคะ เป็นเงาซึ่งเวลามาที่นี่ทีไรก็จะมาดูเงาองค์พระธาตุค่ะ เงาพระธาตุที่เจอนี่ค่ะ เนื่องจากว่าสมัยก่อนหลายปีแล้วค่ะ มีสามเณรมาทำความสะอาด แล้วก็สังเกตเห็นเงา เอ่อ เงาของเจดีย์ ก็เลยมาดูว่าว่าเป็นแบบไหน ก็เลยเห็นเป็นเงาพระธาตุ พอเอาผ้าขาวบางมาวาง จะเห็นแสงตก แสงตกกระทบนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์ ก็เลยเห็นเป็นเงาพระธาตุ ในวิหารพระพุทธนี้ค่ะ เราสามารถเห็นเงาพระธาตุได้นะคะ เอ่อ เราเป็นผู้หญิงเราก็ดูได้ค่ะ แต่ว่าจะมีอีกจุดหนึ่งที่สามารถดูเงาพระธาตุได้ แต่ว่าอันนั้นต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นนะคะ ที่ขึ้นไปดูฝนซ่าเป็นผู้หญิงก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ออกมาจากบริเวณวิหารพระพุทธนะคะ เราก็มาจุดธูปเทียน เทียนสืบชะตานะคะ แล้วก็มาไหว้ เอ่อ เจดีย์ แล้วก็เดินเวียนรอบเจดีย์เวียนซ้ายนะคะ สามรอบ เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตนะคะ ค่ะ อันนี้มีบทสวดนะคะ ก็แนะนำว่าถ้ามาแล้วค่ะ ก็มาไหว้พระธาตุด้วยเทียนสืบ สืบชะตานะคะ แล้วก็อธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐาน คุณซ่าเดินรอบแล้วก็เดินเข้ามาด้านใน ซึ่ง เอ่อ ทุกครั้งที่มาเนี่ยไม่ได้เข้ามาตรงนี้เลย ได้มาไหว้เสร็จก็กลับ แต่รอบนี้มาได้เข้ามารดน้ำ เอ่อ ต้นศรีมหาโพธิ์ด้วยนะคะ สวยมาก ได้รดน้ำต้นศรีมหาโพธิ์ด้วย แล้วก็ ตรงเขตบริเวณนี้ค่ะ ยังจะมีจุดอีกที่เราสามารถเดินเที่ยวชมได้ ซึ่ง เอ่อ ฝนซ่าผ่านมาครั้งนี้ค่ะ เหมือน เหมือนมีอะไรดลใจเนาะ ให้เข้ามาเดินบริเวณนี้ แล้วก็เข้ามาไหว้พระบริเวณนี้ ซึ่งปกติก็จะมาแค่องค์เจดีย์แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็กลับ เพราะไม่คิดว่าจะมีอะไรอีก เนี่ยค่ะ ได้รดน้ำต้น ต้น เอ่อ ต้นโพด้วยนะคะ ศรีมหาโพธิ์เก่าแก่มากเลยค่ะ อันนี้เป็นเทียน เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ เป็นทรายนะคะ ช่วงวันที่ฝนซาไปเป็นช่วงเม- เดือนเมษาปลายๆแล้วนะคะ วันสุดท้ายของการทำกิจกรรมก่อพระเจดีย์ทรายก็มีเอาทรายไปก่อด้วยเหมือนกัน แล้วก็ไม้ค้ำคูณนะคะ ถ้าไม่เดินเข้ามานี่ก็จะไม่ทราบเลยเหมือนกัน ปกติเวลาฝนซ่าไปเที่ยววัดนะคะ ไม่เคยได้ทำการบ้านก่อนเลยค่ะ ว่าไปก็คือไหว้เลยค่ะ แต่ครั้งนี้นี่ค่ะ เหมือนมีอะไรดลใจให้เดินเข้ามานะคะ ถึงพบว่า
ค้ำจุนไง
มีต้นศรีมหาโพธิ์แล้วก็มีการใช้ไม้ค้ำคูณ ค่ะ เดินมาตรงจุดนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่วัดมีบอกไว้ค่ะ มีไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะ บริเวณนี้เป็นจุดที่พักของพระสงฆ์ด้วยนะคะ วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ เป็น เอ่อ ใช้คำว่าเป็นวัดที่ฝนซ่าประทับใจ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย เนื่องจากว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะ น่าจะ ยี่สิบ กว่าปีก่อน สามสิบ กว่าปีก่อน ฝนซ่ามาที่วัดนี้แล้วก็รู้สึกว่าชอบ แต่ตอนนั้นที่มาแล้วคนเยอะมาก เลยทำให้เดินไม่ทั่วถึง
มาไม่ถึงอะดิ
อันนี้ก็มา หลังจากนั้นก็ได้มาครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ก็เดินมาไม่ถึงบริเวณนี้สักที ก็ทราบจากเจ้าหน้าที่แล้วค่ะ ว่าในบริเวณนี้ยังมี เอ่อ ศาลาสำหรับวิหารสำหรับตั้งองค์พระแก้วมรกตด้วยนะคะ เรียกว่าพระแก้วดอยเต้าค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระแก้วดอยเต้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะ กุฏิพระแก้วพระแก้วมรกตนะคะ เป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่ไม่ปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้างนะ แล้วก็สร้างเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าอายุก็ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีนะคะ นานมาก องค์พระแก้วมรกตนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดลำปางนะคะ เรียกชื่อว่าพระแก้ว พระแก้วดอยเต้า อยู่ใน เอ่อ ห้องที่เป็นลูกกรงนะคะ วิหารพระแก้วนะคะ เอ่อ ยังมีของโบราณเก่าแก่เยอะเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ อ๋อ มาเดินดูแล้วเรือชมได้เลยนะคะ มีของโบราณเยอะเลย ถ้วยชามของใช้ของพระหรืออะไรมีหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้ เอ่อ พระแก้วกันนะคะ พระแก้วมรกตนะคะ พระแก้วมรกตนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดลำปางค่ะ ช่วงสงกรานต์ค่ะ ทางวัดก็จะมี เอ่อ เอาพระแก้วมรกต พระแก้วดอยเต้าเนี่ยค่ะ ไปแห่รอบเมืองให้ชาวลำปางบูชาสักการะ แล้วก็รดน้ำนะคะ จะให้ดูใน ใน ในกรงค่ะ หน้า หน้าลูกกรงจะมีขันหิน ไม่ใช่ขันหินสิ ขันเงินเนาะ น่าจะเป็นขันเงิน อันใหญ่มากค่ะ ภายใต้ขันเงินนั้นก็จะมีคนโยนเงินนะคะ แบงค์แล้วก็เหรียญ ทางฝนซ่าก็โยนไปเหมือนกัน ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระแก้วดอยเต้านะคะ เมื่อเราได้มากราบไหว้แล้วค่ะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอในเรื่องของความ ส เอ่อ ความสุขนะคะ กำหนดจิตเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นสิริมงคล เราก็มาเติมพลังบุญกันที่พระแก้วมรกตนะคะ จริงๆการที่ให้ท่านอยู่ในลูกกรงอะค่ะ เอ่อ จริงๆเขามีความเชื่อว่ากลัวท่านจะ จะหนีไปที่ดอยเต้าที่ แล้วก็ทางฝนซ่ามองว่า น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อ ลักขโมยหรือเปล่าคะ ความปลอดภัยด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่า สันนิษฐานว่าอย่างนั้น อันนี้เราฝน ฝนซ่าสันนิษฐานเองนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็มาโยน โยนเงินลงไปในขัน ขันเงินนี้ค่ะ ถ้าโยนเป็นเหรียญนะคะ จะเข้าอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าโยนเป็นแบงก์ต้องเล็งดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าระยะห่างของมือเราที่ล้วงเข้า เอ่อ ผ่านเข้าไปก็พอสมควรเหมือนกัน นี่ค่ะ ของโบราณเก่าแก่นะคะ มีพระพุทธรูป มี เอ่อ ดาบ แล้วก็พวกของแจกันของเซรามิกงานปั้นค่ะ มีหมด เป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะคะ เก่าแก่มากเลยค่ะ มีถ้วยชาม
ลองตั้งดีๆ
นี่ค่ะ สวยมากเลย
ขอให้รูปคล้องเสียงดัง รูปสองมือ
คน ลำปางนะคะ
หนูทำเหมือนที่ยายฝนทำอ่ะ
เคารพและก็ศรัทธาและนับถือ เอ่อที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนี้กันมาก
ใช่เหรอ
เนื่องจากว่าเป็นวัดประจำจังหวัดเลยนะคะ เสร็จจากการดู เอ่อ จากการไหว้พระนะคะ ก็เดิน เอ่อ ออกมา ต้น ช่วงที่เราเดินออกมาจริงๆแล้วอะค่ะ เอ่อ ถ้าเดินไปตรงต้นโพนะคะ ที่มี เอ่อ จุดค้ำโพอะค่ะ จะมีเจ้าพ่อ เจ้าพ่อหนานทิพย์นะคะ แต่พอดีวันฝนซ่า บอกตรงๆอะค่ะว่า ว่าไม่ทราบว่ามีเจ้าพ่อหนานทิพย์ก็เลยไม่ได้แวะไปนะคะ ค่ะ ก็ผ่านมาที่จังหวัดลำปางนะคะ แวะมาไหว้พระธาตุลำปางหลวงกันด้วยนะคะ มาเติมพลังบุญกันค่ะ พลังดีนักแล เนื่องจากว่าที่วัดนี้นะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคุ้มครองเยอะมาก ก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาไหว้สักการะที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ